ไปซ้อนไปดีหนองมนามาพ่อกับสาวน้าแมวจันน้องจันดรือแจัไปดีกองไปดิดไปดีไปด ติดห้านเนาะตอนนี้เลิกงานกินเขาก่อนกินเขาก่อนก่อนเป็นซิเมื่อนะพี่น้องเนาะจานซิ่เ้ามียังให้กินนี่ตั้มแต้งเออติดห้านแล้วก็ก่อนซิเมื่อเนาะก่อนซีกรับก็ต้องกินข้าวกินน้าไรจังกรับพี่น้องน้องจันจัดจานให้จานี่ สบายดีพี่น้องกาดตะไคร้สบายดีเด้อพี่น้องเบิร์ตสู่ทุกคนพี่น้องบรนยากามาพบพ่อทีมงานสาวนั่งน้องลูกจันทคือเก่าพี่น้องเมาทีมงานนี่เลยเนาะกะเลิกเวียกเลิกงานพี่น้องมืัอนี้บ่คอยมีลูกค้าเลยพี่น้องน้องเงียบพี่น้องเงียบเป็นเงียบเลยกะเซีสิว่าจะได้เนาะมันเงียบคือซีอูวเลยเบิร์ตเนาะพี่น้องเพราะว่าอันอีกประมาณสองสามหมื่นสามสี่หมื่นประมาณนี้เนาะ ดีเลยพี่น้องควบวอลความจริงให้ฟังเลยพี่น้องเนาะเอาสบายดีคือประมาณซัมเมออ่าเท่าที่ได้กลับพี่น้องเนาะกรับเมื่อบาดเน่าเนาะรอสูฟังเลยคลิปนี้เนาะก็คืออ่าโควิดกำมางไายพี่น้องอยู่เวียงเนาะมืออยากเข่าพันละมือหนึ่งเนาะพี่น้องอยู่เวียงนี่เนาะแต่ว่ามันติดหลายๆกับจีเป็นตัวเมืองไงเนาะพี่น้องส่วนท่ากับเป็นตัวเมืองหน่อยพี่น้องราคาลดล่างข้างหน้าเนาะ จากแต่ก่อนนั้นติดติดจุนว่าแบบติดจุนวะไปไรเนาะเสียทางเป็นอย่เนาะลดเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ในบิดระดับอันนั้นลอยลอยเป็ไรพี่น้องรวมว่ารถบัวหมีเนาะเพราะว่าโควิดมันก็มาแล้วก็คนกับเบ้าบ้างไปพี่น้องบ่อออกไปเรื่อนเนาะอินเตอร์เฟสกดนั่งกดไแผลอินเตอร์ สวัสดีก่องนะแม่เลยสวัสนี้พี่น้องวันนี้ก็มาแล้วอ๋อ่ี้เมน่ี้ก็มาพอมกับนงใสกีนีคือาเาเน้องแหัวเียัวเดียวเลยเหนเี้ยเห็นเีัดจะดดเนาะะปิ้งไก่พี่น้องตไก่เนาะคเสงมาของของคอนเสงเอ๊ะเ บอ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 หน้าในเมนูจ้ะย่างย่างอะไรลูกเซนเธอเออเยอะกว่าลูกเซนเธอเอาส้เลยเอาโคกซีดำกอะจอมดำเฮยจ้าจอมดำนขาตอารถูกต้องเอจ้าะกันกับจอมดีั จ้าจับเน,นเออเดี๋ยวก็จะพค่นเธอหนึ่งโมเสร็ครับคุณพร,รับุ้งำำนั่งแก้วน้ำมาดอกพี่น้องดีดเลยเตนเลยูซื่อ,อนี่แล้วพี่น้องกินเลิกงานเนะงงาะเจ้าห้งแล้ววะหอระบบ แป้นหมงวะหญ้าพาวเออโอ้ยจังหวมืดไปครึ่งห,หนึ่งอย่าไปกินในเล็กละลอนบัดเดียวกินบัดเดียวสิงไก,ตก่ตั้งมกรุงตั้งมาแดงพี่น้องนี่หลอบเด็กนะเนาะกระทิบเป็นหนาหลอบเขาแรงอะไรพี่น้องแต่ว่าเขาแรงเท่ากับเด็กในจังหว่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงสองสามมื่นต่อนี่ก็สีหาเงินเก็บคารถพี่น้องเนาะตัาเท่ากันสีกั๊บจอยยังมีคารถกั๊บพี่น้องเนาะไอเสียจะได้พี่น้องรับแต่ว่าเครื่องนี้เท่าตรงเครื่องนี้เท่าตรงเก็บเมื่อมืดอยู่แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามันหมดปุ๊กๆเนาะมัมีคารถเนาะพี่น้องอุกแห่งพี่น้องคนหนึ่งคนหนึ่งนี่ก็สองแสนสองแสนยัด เฮาขึ้นมา200,000เนาะ230,000เฮาขึ้นมา2 0 0 0 0บับัสิมื่อนี่230,000เดี๋ยวนี่2 0 0 0 0เดี๋ยวนีแล้วเดี๋ยวนีเฮาเ็น250,000บ่จักเดี๋ยวนีบันีเครื่องเฮาเด้ต้องเอามื่อหมดเด้อพี่น้องนี่เนาะพวกหัวแก๊สนี่แล้วก็ถ้วยบวงถ้วยบวงโอานเนาะแล้วก พวกโตเล็กนี่ตั้งย่างตัวนี้เนาะก็ต้องอาเมือพี่น้องเอาแต่ของจำเป็นอะไรพี่น้องเนาะเกี่นยังน่กับเาสีบ้าวเลยพี่น้องไปใช้เขาดิไม่เเกิน้ใกล้เนี่อะไรพี่น้องกินย่งนอียกนอียดกี้ละค่ะเอาพูดเลยไป อยูุคนกระเจงเงีด่ดอกพอดีเลยมันเงียบเชียงนี่นี่พี่หน่องมะกินข้าวน้ำกันบอๆบอกอับยาอินเอ็กแบบหนาวเลยพี่หน,อหนอ่องเนาะอากาศมืดหนีไปก็เรียกว่าเปลี่ยนกระทันหันเลยเปลี่ยนเราบานหนึ่งบานเดียร์พี่หน่องหนาวหนาว กเ,เพอ่เพงเาไอนของนโก,โกโกว่าอันนี้ดีเป็นาสื้อไห้้าเสื้อไห้ไาสื้อหไหขอใจแล้วบเลยฮะข้อ,อใจไมเลยข้ใอใจมีอีกออนนไม่ได้ข้อใจนี้สือแล้วบัตรเสืไดยอีกแล้วบัด บกบแล้วก็แล้วนะบไดยแล้วบาท เทสแต่กดถุงจางอย่าดไม่เลยเินไม่ไ้หมเปอินินลี่ไก่ม่ินไก่นเกลับก้ามกแดงี่นนองหลอบเดือหลอบเดือมามามาเด้อกินขาหลอบแดงเด้อ เราแบ่งเราเอิกเราคิดก่อเย็นที่เราได้คุยเดยนพ่ดตรนี่หนรีบไม่นห้าสนการหน้า

คือมาแจกท้าด้วยก่อนแล้วก็จีไรกับปากอะไร่เมื่อน้าเนาะโผล่อะรกันจดเมื่อน้ำหน้าเลยเมื่อโรกาต์เป็นไง เรามี้มันหอกในทำไป่ยมันไปอยาพูดนานอโคิลาเนาะเกือบพัาหมันใจละเมอหมืนหนอนอยู่ตรงเมืองเนาะนบางคนในอานอาแบบอาเขาตรวจี่เล่าเห็นกลัวแั้นเนาะส่วนส่วนนั้นแต่ว่าเขาติดแล้วเขากลัวเอาดูเหมือนิซาเขาขาบริวาร ก็เลี้องต่ว่าเขาพัวเองเนาะชื่อพัวตัวเองมั้งก็อยอเนี่ยมาตัวใ่กรพ่อปู่น,นากาเข้ากับมากินกหญ้าหรือว่าพวกมอเองเงิองสนส่านมาเขาบริบอเรับอลลีรัน

บ่อยแล้วง็ส่องเ่าในเบิ้งเปล่าได้ไม่รู้ปิดขิดนี่ิดปิดขฮะปิดลิปไบเบาอนไหนะเรปิดลิดเป็นบาเ่าบ้างไปที่ฮนบุท่ยาสีใดปิดขิดเพียงเท่านี้นอนที่น้องว่ากินเ้า่กัสิเบิ้ลได้ห้องกินไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม้องช่องคนไม่รู้เลยเด้อพี่น้องป็่กำลังใจชองคนไม่ลูกแน่เดี๋ยวเหตุคลิดต่อไปแล้วมาชมกันอ้อเดินปตกกวาบกวาเจอกันคหน้าพี่น้องบายกิน่างงาบงาบใา่ปเกอนเบา tai mấy lời nhỏ tầm một cái có cái sai rồi hả chẳng lạc lè